ประมวลพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา ความสงสัยที่ยังรอการพิสูจน์ จากไปกับคราบน้ำตาพร้อมความสงสัยที่ยังคงรอความจริง มาแล้วค่ะกับ Social Express รายการที่จะสรุปทุกประเด็นร้อนในสังคมให้คุณไม่ตกเทรนด์กันทุกวันพุธกับดิฉันจิตติมาคงชงค่ะ โดยเรื่องราวในวันนี้นะคะก็ยังคงต้องอัปเดตความคืบหน้า การตกเรือสปีดโบ๊ทจนเสียชีวิตของดาราสาวอย่างแตงโมนิดา แม้ว่าพิธีไว้อาลัยจะเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ถึงแม้ความเศร้าจะยังคงไม่จากไป แต่คดีก็ยังมีความเข้มข้นอีกเช่นกัน พิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา พิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเนื่องจากเธอนับถือศาสนาคริสต์โดยเป็นความร่วมมือของคุณแม่ เพื่อนของแตงโม รวมถึงคุณเบิร์ตที่ยังคงอยู่ข้างๆจนถึงตอนนี้ ทางคริสตจักรให้เหตุผลว่าพิธีไว้อาลัยไม่ใช่การประกอบพิธีศพตามความเชื่อของศาสนา จึงไม่ใช่พิธีศพที่โศกเศร้า แต่เป็นการไว้อาลัยให้การล่วงหลับไม่ใช่การล่วงลับ เพราะเหมือนเราหลับจากโลกนี้ และไปตื่นและได้อยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์ โดยพิธีจัดระหว่างวันที่ 11-13 มีนาคม ซึ่งมีเพื่อนๆนักแสดงร่วมวงการบันเทิง รวมถึงผู้จัดละครมากมายที่เข้าร่วมไว้อาลัยตลอด 3 วันดังกล่าว สรุปเหตุการณ์ 3 วันพิธีแห่งน้ำตา ซึ่งวันแรกของงานไว้อาลัยถูกจัดขึ้นได้มีดารานักแสดงมากมายที่มาเข้าร่วมไว้อาลัยในครั้งนี้ ก็รวมไปถึงกระติกผู้จัดการของแตงโม และผู้ที่อยู่บนเหตุการณ์การตกเรือสปีดโบ๊ทของแตงโม ซึ่งเธอนั้นมาพร้อมช่อดอกไม้และกลับก่อนพิธีจะจบ ส่วนคุณแม่ของแตงโมก็ขึ้นกล่าวไว้อาลัยเป็นเวลา 6 นาที โดยเนื้อหาส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงเล่าถึงอัตชีวประวัติของแตงโมที่มีผลงานโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง รวมถึงพี่เอสุปชัยที่ขึ้นพูดต่อตามที่เคยให้สัญญาไว้กับแตงโมว่า หากมีงานสำคัญใดก็อยากให้ตนขึ้นพูดบ้าง และในอีกด้านคุณเบิร์ตที่ถือกล่องแหวนเข้าร่วมพิธีไว้อาลัย ซึ่งแหวนเงินนี้เป็นของที่สั่งทำให้แตงโมก่อนจะเสียชีวิต ก่อนจะนำไปวางไว้หน้าซุ้มลูกโป่งที่ตนเป็นคนตกแต่ง พร้อมบอกโมอามีนาเพื่อนดาราคนสนิทของแตงโมว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ ทำให้แฟนๆที่ติดตามชื่นชมความรักในครั้งนี้รวมถึงให้กำลังใจคุณเบิร์ตให้สู้ต่อไป ต่อมาในพิธีวันที่ 12 มีนาคมที่จัดเป็นวันที่ 2 ทนายกฤษณะได้ออกมาเปิดเผยในช่วงเช้าว่า แม่ของแตงโมได้ประสานให้ตนไปแจ้งขออายัดศพกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเหตุผลว่า ครอบครัวยังคาใจจากร่องรอยบาดแผลที่ปรากฏ และข้อสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิต ซึ่งในการจัดพิธีวันที่ 2 ยังคงเป็นไปอย่างราบรื่นตามปกติ มีการกล่าวคำไว้อาลัยและร้องเพลงสรรเสริญตามธรรมเนียม และเรียกเสียงปรบมือจากคนในห้องแบบ 100% เมื่อคุณแม่ของแตงโมได้ตัดสินใจเลื่อนการฌาปนกิจศพแบบไม่มีกำหนดเพื่อหาความจริงให้กับลูกสาวต่อไป
คุณแม่ขอ แจ้งให้ทราบว่า งานฌาปนกิจ น้องโมนะคะในวันที่14พรุ่งนี้ ขอเลื่อนไป โดยไม่มีกำหนด นะคะขอเลื่อนไปก่อน ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ก่อนที่การจัดงานวันสุดท้ายจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของการร้องไห้กับคลิปของแตงโมที่มีความสดใสกับการเล่นอูคูเลเล่และร้องเพลงในช่วงที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินที่ปล่อยโฮออกมากลางงาน เนื่องจากคลิปดังกล่าวนั้นเป็นคลิปที่แตงโมร้องให้กับโตโน่ในวันเกิดครบ 28 ปีของเขาเอง
อยากจะขอดาวจากฟ้าจากดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดียังมีเรื่องไม้ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ซึ่งแม้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะจบลงไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีความหวังดีให้กันอยู่ตลอดไป ทั้งนี้ยังมีมือดีถ่ายเห็นช็อตสำคัญที่ผู้จัดการของกระติกไปพูดคุยกับคุณเต้ผู้จัดการส่วนตัวและช่างแต่งหน้าของพิงกี้สาวิกาที่เดินมาพูดคุย โดยสังเกตอากัปกิริยาคล้ายกับการมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง โดยคุณเต้พยายามชี้หน้าต่อว่ากระติก และมีบางจังหวะที่เอานิ้วจิ้มเคาะที่หน้าผากกระติกด้วยซึ่งทั้งคู่มีปากเสียงกันประมาณ 5 นาทีก่อนจะแยกย้ายไปนั่ง เพื่อเตรียมร่วมพิธีไว้อาลัย ซึ่งก็สร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตที่เห็นคลิปว่าทั้งคู่คุยอะไรกันและทะเลาะกันจริงหรือเปล่า คดีของแตงโมกับการเรียกร้องด้านคดี ส่วนคดีของแตงโมนิดานั้น ถ้ามองในเชิงของกฎหมายและการสืบสวนสอบสวน แม้ตัวโรเบิร์ตผู้อยู่ในเหตุการณ์การตกเรือสปีดโบ๊ทของแตงโมนิดา จะออกมายอมรับแล้วว่าเป็นผู้ขับเรือกระชากจนทำให้ดาราสาวนั้นพลัดตกลงจากเรือจนเสียชีวิต แต่ก็ยังเป็นที่สงสัยและน่าติดตามว่าอาจจะมีลับลมคมในเพิ่มเติม เพราะจากการให้การของไทยเอกพันธ์เจ้าหน้าที่อาสาที่เก็บศพในครั้งนี้บอกว่าบริเวณใบหน้ามีความผิดปกติมากกว่าการเกิดอุบัติเหตุ โดยมีลักษณะที่เป็นลักษณะบวมไม่เท่ากัน ตาข้างซ้ายถลนออก ตาข้างขวาปิดบวมช้ำ สภาพฟันแตกหัก แต่ก็อาจต้องปัดตกไปในเมื่อทีมแพทย์นิติเวชในการผ่าชันสูตรไม่พบร่องรอยฟันหักหรือฟันหลอใดๆ เพื่อความมั่นใจอาจมีการเอ็กซเรย์ดูช่องปากอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง การต่อสู้อีกครั้งของคนเป็นแม่ ด้านคุณแม่ของแตงโมนิดาได้ส่งทนายขออายัดศพเพื่อขอผ่าชันสูตรเป็นครั้งที่2ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม เนื่องจากพบบาดแผลต้องสงสัย และมีการประสานให้คุณหมอพรทิพย์เข้ามาช่วยเหลือจนต้องเลื่อนการฌาปนกิจออกไป ซึ่งคุณแม่บอกว่าจากการเห็นภาพของศพแตงโมแล้วมีความสงสัยในหลากหลายประเด็น พร้อมกับวันที่ 13 มีนาคมที่สภ.นนทบุรีได้มีกลุ่มคนรวมตัวทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังในช่วงที่ผ่านมาเห็นว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรปล่อยให้เรื่องค่อยๆเงียบลงไป
เราออกมาเพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้รับรู้ว่าความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นนะครับ ต้องเกิดขึ้นครับ
ซึ่งยังคงต้องใช้การวินิจฉัยตามหาความจริงกันต่อไป โดยคุณแม่เข้าพบตำรวจติดตามความคืบหน้าพร้อมทนายเมื่อวันจันทร์ที่ 14 ที่ผ่านมา จากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงของคุณแม่ที่กลับมาต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของลูกสาวอีกครั้ง ทำให้เราต้องรอดูกันว่าความจริงที่จะถูกเปิดโปงออกมาจะมีลักษณะอย่างไร การสูญเสียในครั้งนี้เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมกันแน่ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตให้อย่างแน่นอนค่ะร่วมติดตามดราม่าร้อนประเด็นดังแบบไม่ตกเทรนด์ไปกับ Social Express ที่ Channel YouTube iNNNews อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ